น้องเก่งมากทุกคน แรงไม่มีตกไม่มีแผ่ว แล้วใดๆช่อเขาสวยนะ ช่อน้องสวยนะ ทีมต้องบอกเลยว่าทีมหลังบ้านน้องดีมาก ทีมหลังบ้านทีม support ของปายปายทีม main เดี่ยวนะคะที่เขา support น้องอะดีมาก ดีทุกอย่าง แล้วก็ไม่ว่าจะ support เรื่องหน้างาน support เรื่อง stream live นี่คือแบบ คอนเสิร์ตปายเนี่ยคือแบบ 2,000 up 2,000 up สำหรับคอนเดี่ยวถือว่าเยอะนะทุกคน 2,000 up 2,000 up แล้วก็หน้างานก็มี เยอะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ support ดีมากดีทุกอย่าง เขาแข็งแรงมากอะ่ะ เขา support น้องทุกอย่างเลย สำหรับบุ๋มไม่ใช่ว่าไม่ support นะทุกคน แต่เราด้วยเราเป็น main คู่ไง เราก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่หมายถึงว่า main เดี่ยวของน้องอะ ยอมรับเลยว่าแบบสุดยอดมาก ดีมาก เก่งมาก เขาแบบดูแลน้องเอ็นดูน้องจริงๆ คือแบบว่า support ทุกอย่างเลย ดีอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง น่ารัก พี่ๆเขาน่ารักกับน้องมาก เก่งปายเก่งด้วย มันต้องบอกว่าเขาสมควรที่จะได้ เขาสมควรมาก ทุกอย่างอะที่พี่ๆทำให้ปายสมควรที่จะได้จริงๆ แล้วเขาไม่อยู่นิ่ง เขาไม่หยุดที่จะพัฒนา ให้เขา ต้องให้เขา
เสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองหนึ่งทีครับ เสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองหนึ่งทีครับ เสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองสองทีครับ พอละ กำลังฝึกฝนครับ ได้แค่หนึ่งท่อนก็โอเคแล้ว เดินทางมาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วครับผม เขาว่ากันว่าเวลาแห่งความสุขมักผ่านไปเร็วเสมอครับ เช่นเดียวกันกับพวกเราในค่ำคืนนี้เลย มีความสุขมาก และดีใจที่ได้เจอกับทุกคนมาก ขอบคุณมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าเวทีแล้วก็ใน live stream ที่ สนับสนุนแล้วก็ support พวกเราเสมอเลย ไม่มี คำไหนที่จะพูด ไม่มีคำไหนที่จะบรรยายได้ว่า เรารักทุกคนมากแค่ไหน แต่วันนี้ ดีใจที่ ไม่ว่าทุกคนจะติดภารกิจมากแค่ไหน หรือว่าจะเดินทางมาไกลแค่ไหน ทุกคนก็ยัง เดินทางมาเพื่อเจอกันครับ หนึ่งผลงานเพลงนี้ ไม่ต้องมอบให้กับปาย หรือไม่ต้องมอบให้กับใคร แต่อยากให้ทุกคนร้อง มอบให้กับคนข้างๆที่อยู่กับทุกคนในค่ำคืนนี้ครับ ขอบคุณที่รักเรา ขอบคุณที่รักกันในวันที่ อาจจะมืดมนเลย อาจจะมองไม่เห็นจุดหมายปลายทาง แต่ทุกคนยังคงรักกันเสมอ ขอบคุณในความรักที่มันหาไม่ได้จากที่ไหน กอดคอเพื่อนของคุณแล้วร้องกับผลงานเพลงนี้ไปด้วยกันครับ
สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ที่เธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉันในวันที่ปัญหาเธอโถมทุ่มมาใส่ จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธอไหมก็รู้ดีว่าไม่พอ
และขอ
หนึ่งผลงานเพลงส่งท้ายจากพวกเราในค่ำคืนนี้จ้ะ วันนี้ขอบคุณความรักที่ดีความรักที่บริสุทธิ์ที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหนเลย ตั้งแต่ไปอยู่ที่นี่มา 4-5 ปีแล้วไปสัมผัสถึงความรักที่ทุกคนมีให้เสมอเลย ตั้งแต่ยังเป็นเด็กบริบาล วันนี้ลูกๆของทุกคน ได้ จบหลักสูตรแล้วและกำลังเลื่อนขั้นต่อสู่มหาลัยแล้วไม่ขออะไรเลย ขอแค่ทุกคนยังยืนข้างกันแบบนี้เสมอไป แล้วก็ยืนข้างกันแบบนี้ตลอดไปได้หรือเปล่า หนึ่งผลงานเพลงต่อไปนี้มอบให้กับทุกคนเลย ขอบคุณความรักดีๆที่มอบให้กับเราเสมอ ดีใจที่ได้พบ ดีใจที่ได้สร้างความสุขด้วยกันครับ Let's go on the line ช่วยกัน ขอบคุณที่ ในวันที่ปัญหา จะตอบแทนความรักที่ฉันได้จากเธออย่างไรก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรักที่หาไม่ได้จากที่ไหนจะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด